ฮิปโป
แต่ก่อนจำได้ว่าอยากรู้จังเลยว่าฮิปโปตัวเป็นยังไง เข้าไปสวนสัตว์เสียทีนะ มันอยู่แต่ในน้ำแล้วมันโผล่อยู่แค่เนี้ยไม่รู้ตัวมันเป็นยังไงอยากรู้ตัวมันเป็นยังไงมันก็ไม่ขึ้นมาให้ดูสักที
อยากถ่ายรูปกับฮิปโปมาก แต่ว่าฮิปโปมันโผล่ขึ้นมา
ผมที่อยู่ใหม่
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป โอเคเรียบร้อย
นี่ไงลูกแม่มะลิ
ทุกคน
เอาลูกมะลิเหรอ แม่มะลิ
แม่มะลิก็ได้มาอยู่ในสวนสัตว์นี้ด้วยนะคะ
ที่สวนสัตว์ดุสิต
จะเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อ่านี่ไง47แล้วดู
หมายว่า
นี่
นี่
เป้ไฮล็อก
เนี่ยบนเห็น
นี่ค่ะ
เป๋
ไหม
อันนี้นะคะ ก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะแม่มะลินะคะ ที่เป็นฮิปโปนะคะ ที่ตอนนี้ได้ออกลูกมาแล้วหนึ่งตัวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ โอเคนี่ก็จะเป็นประวัตินะคะของน้องลูกของฮิปโปโปเตมัสนะคะ ทุกคนก็อ่านกันได้เนาะเดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพการเดินทางในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย